อ๋อ
เออแสดงไปนิดนึง
ค่ะ
ร้องให้มันหอมหอม
ฉันมีแฟนอย่างเธอ ตายพอดี
ต้องเปิดนี่ดังสุด
Oh, oh, oh. Hey, hey, yeah, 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 yeah. Now, ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเมื่อคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ Hey, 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 hey. ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่อ อธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ นะ Hey yeah, hey yeah, yeah, yeah.
ครูบอยก่อนเลย
คุณกุ้ง นะแหวน
ส่วนอะสัดส่วนอะ
อืม
มันทำให้ ทำให้เพลงที่มันควรจะแบบ
จังหวะอืม
อืมผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมาพูดว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนอะมันต้อง แล้วยูกิยังเอาความ ล็อกของจังหวะเกตทางมันไม่อยู่อะแล้วอย่างอย่างตอนที่เราเล่นเล่นเล่นเรื่องจังหวะไอ้ตอนท่านนั้นนะมันกลับมาไม่เจออะ มันกลับมาไม่ได้ ไม่ต้องรู้ว่าเราเนี่ยเนี่ยมันมาแล้วแบบเฮ้ย
ตะครุบนิดนึง
ตะครุบอะ
มันตะครุบอะ
ใช่ ตะครุบ
เหมือนวันเนี้ยยูกิอะจากที่เคยเห็นน่ะวันเนี้ยยูกิร้องประมาณเจ็ดสิบอะที่เคยเห็นร้อยอะเออมันเหมือนแบบแรงมันไม่มาตั้งแต่ต้น
เลยแหละ
ตอนตอนโน้ตต่ำตอนแรกมันก็เหมือนแบบยังครูแอนยังหันไปถามครูปุ้มเลยเฮ้ยทำไมวันนี้ยูกิร้องไม่เต็ม
อืม
เหมือนแรงไม่มี
มันเรียกเรียกกำลังไม่มา
ใช่
ตั้งแต่
แล้วมันเลยซัดไม่เต็มอะ
พอตั้งแต่แรกปุ๊บมันมันเลยมาไม่มันเลยเอาไม่ออกอ่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือการล็อกจังหวะนี่แหละไอ้แบบ มันไม่มาเพราะมันความหนึบมันไม่แล้วมันไม่ไม่ walk อ่ะมันไม่ไปข้างหน้ามันไม่ไป
ไม่หนึบ
เออ เกตทางมันไม่ได้
ใช่
แล้วครูก็ไม่
เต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 
ตรงไหนจะหนัก
มันเป็น walking beat
ตามนั้นเลย ตาม beat ปั๊บตึงปั๊บปั๊บตึง
มันเลยบิวไม่ขึ้นไงลูก มันไม่มาตั้งแต่
มันเลื่อย มันเลื่อยเปื่อยเลื่อยไปหน่อย
มันไม่บิวไม่ได้
พอพอมันพลาดพลาดไปมันก็เลยไม่ มันไม่ลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเงี้ยมันก็เลยเออ
ไม่ คมมันไม่
มันกลัวพลาดอ่ะ เหมือนยูกิกลัวพลาด
เออเหมือนยูกิร้องร้องแบบเอ๊ะแหย่เท้าไปเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
อะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
คือหนูหนูมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ คือไม่มั่นใจเรื่องแบบ
จังหวะ
ใช่จังหวะอะไร
จริง ๆ อยู่เป็นคนเต้นเป็นคน
ใช่
แล้วตอนเรียนกับครูครูก็ทำไมทำได้ดีเนาะตอนที่ว่าแบบเจาะกันอ่ะ ก็ดีทั้งทั้งทุกท่าน
วันนี้มันเหมือนร้องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกเหมือนมาไม่เต็มเหมือนตอนที่เรียน
มาแบบหกสิบด้วยอืม
กับเรา
กลายเป็นเป็นแบบสิงสนามซ้อมกันเยอะ
เออ
เอ้ยสิงสนาม
สิง
สิงสนามซ้อม
จริงก็ยังไม่ใช่
แมวสนามจริง
แล้วก็ไอ้ท่าทางของหนูอย่างเงี้ย very เยอะเลยนะ very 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 เยอะมากครูไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นเป็นการใช้ร่างกายเพื่อช่วยเตือนการ
บีด
บีดตัวเองหรือโน้ตที่จะไถขึ้นไป หรือว่ามันเป็นท่าทางที่หนูเป็นคนที่ชอบฮิปฮอปแล้วชอบมีมือ
น่าน่าจะติดอะค่ะ
น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็น
เพราะมันไม่สื่อสารลูก
ไม่แต่ถ้าจะทำมืออย่างนั้นคือตอ่ะขอโทษนะคะพี่มันเหมือนหนูที่หนูไม่มั่นใจเรื่องเพลงเรื่องจังหวะ
เลยต้องเอามือ
เออแล้วแต่แต่มือมันมาแบบไม่มั่นใจเหมือนกันมันเลย
ใช่ มาก็มาให้เต็ม
เออมาให้มาให้เต็ม
น่าจะเป็นเพราะแบบกังวล
เออมันกังวลไปหมดเลย
คือแบบไม่ต้องรู้ว่าแล้วถ้าแบบว่าถ้ามันแบบปะปะปะแบบมาให้มันเต็มเหมือนแบบว่าเว้ยมาเข้ามาเลย
อ่า
มันก็มันก็ยังช่วยได้ มันก็ยังช่วยได้ ร่างกายมันช่วยเราได้อยู่แล้ว แต่มันน่าแปลกใจตรงที่เขาเป็นคนชอบเต้นแล้วเขาเต้นได้ดี แต่ทำไมเวลาร้องกับเพลงนี้แล้วมัน
กับ บีทไม่น่าจะไม่เข้า
ไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังด้วย คือแบบมีมือมีอะไรเยอะจริง แต่ว่าสิ่งที่ใช้ออกมาไม่มีกำลังเลย มันมันไปพร้อมเสียงเลย
มันไม่มีความมั่นใจทุกอย่าง overall
เพลงนี้ผมว่าเอาจุดเด่นไปที่เต้นดีไหมหมายความว่า มีการ
move ได้
ดีไซน์ท่านิดนึงว่าเพราะยูกิมีเสน่ห์เวลาเต้นนะ ผมว่านะว่าเหมือนกับ ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับเพลงวอลซ์นะเหมือนมันเหมือนเป็นสามสี่อ่ะเหมือนเขาเต้นกับตัวเองอ่ะหรือมีบางมุมที่เขาออกมาแล้วเป็นจุดเด่น
ให้มันเกิดท่า
จะช่วยได้ แล้วเขาจะได้ร้องมั่นใจด้วยไงคือเขาไม่รู้จะจับอะไรไง
อาจจะช่วยเขาได้
ไม่รู้จะจับอะไร
แต่ไม่ต้องเยอะนะ
ใช่ใช่มีบางที่นะ
มันแค่เป็นท่าจำนิดนึงอ่ะ
ต้องฮุกอ่ะ
เออก็ดี
อาจจะช่วยเขาได้นิดนึง
ไม่เลยพอพอล็อกท่าอย่างเงี้ย เชื่อว่าเดี๋ยว
ก็จะลง
มันจะล็อกจังหวะ
ได้ไม่งั้น
เพราะเขาร้องเพลงอย่าง Price Tag อะไรที่จังหวะยากๆ
เป๊ะ
Price Tag ยากกว่าอีก
ใช่
จังหวะตอนแรปยากด้วย
จังหวะแบบ
สมบูรณ์กว่านี้
แล้วเพลงนี้ตั้งใจ
จูนใหม่ลูกจูนใหม่ยูกิ
แหละ เพราะว่าหนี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 แบบ original นะครับ original จะร้องแบบดุดันแล้วก็ต่ำหน่อย อันนี้จะต้อง bright ต้องดูแบบ
ไม่เป็นไรเรื่องเรื่องนั้นไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับเราตอนนี้ปัญหาคือเขามันมันไม่ไปด้วยกัน
ร่าเริง เขายังไม่ไปด้วยกัน
มันไม่มันไม่
ความคมชัดไม่มีอะ
ไอเรื่องที่มันจะสว่างกว่า original หรือเป็นตัวของยูกิเอง อันนั้นไม่ใช่ปัญหาลูกมันเป็นเรื่องที่ดีถ้าหนูทำได้อยู่แล้ว
ค่ะจังหวะจังหวะกับจังหวะกับความเออพลัง
พลังแล้วก็การร้องการทุกอย่างเลยลูก
ความมั่นใจ
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างเลยตอนนี้มันไม่ไปด้วยกันเลยนะคะ
ดูมีกังวล
อืมดูมีกังวลใช่
ความกลัวมันบล็อกทุกสิ่งไว้
ค่ะ
หนูกังวล
ระวังไปหมด
ตัดได้แล้วลูกวันพฤหัสแล้วค่ะ
ค่ะ
Next
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
Yes.
ดีจัง